เมื่อกี้ใช่ตัวนี้หรอตัวนี้ตัวนี้แล้วอะ่ะเตยโจดโจดท้าหนึ่งหนึ่ง้ดังแล้วนะดังแล้วเจยสินนะ

ก็อยู่ก็อยูอีกคมีีกตัวนึ่งใครยังมีหลังเอท้ายรถคิดคู่ผมมีอ่ะคิดคู่คนที่ตายคิดคู่ยังมีอยู่ใช่ไหมมีมีอยู่ครับ เอทยรถเจ็บเจ็บเจประมานตัวโอ้โหมันยิงทะมงนพังแล้วมั้งฝั่งนี้เจ็บแลวอุ้ยเจโอ้โหจะแฮกไปไหน ดูดิปัตเตอร์เอเข้าเอเข้าเอเข้าลึกแล้วเพราะเอเข้าเยอะโอ้โหปัตเตอร์กับลึกระวังกลางกลางตดูกลางเลยกคเดี๋ยวดูเอให้ไอออกท้ายกลางตัวท้ายตันนี้เจ็บเลยเจ็บไน้ไม้ไน้ไม้สวย Cái yang sôi à. Tony yang chip. Yang sôi à. Okay, let's Oi, papa, yêu là, yêu là. Ay, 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 what? No, no, no. Do ai, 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 น้าเอน้าเอน้าเอทังเขียวกลาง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 ตัวหไปเลยไปเลยบขึ้นไปเลยมดไปตัวท้ายคู่คนคู่คนนึงระวังลึกลึกเช็กยังอยู่หลังเอเฮ้ย เียบเจ็บยีย่สิบเจ็ดน่าแาดหก alright let's move out ถ้ามีคำคมเพีย <laughs> มเพียงตัวละตัว đá cả được làng A A làng đó sạt ờ làng A giờ mình lên ra tặng đi đó, non

đến 21 oh, <laughs> không Ông L, ông L, ông L, Nó ở tháp, ở tháp. Chết na L chết. Jack lên mà. Hây. L, na L. Ô hô, ở tháp chết. A สองสองเวลาต้องวนะางเอนะเสียวหางหลังโดดโดดระวางบีดดี่วางบีแจ็คโอนเลยกำลัวเพื่อนวางเออยู่ Bomb okay. has been planted เนวางเอวาง A อเด็ดเด็เด À. Rồi? Ô, Ô, ôi, được đi rồi đeo

chịp eo chịp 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 Ồ, chịp chịp này Ôi chịp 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 căng đua nó vượt nữa ôi nó vượt. mhm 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 mhm

หลังเอมีมีหลังรถคูหลังเอฝีตัวพี่ไปตัวไปตวตาพี่ยัดตาตาพียัดคนนิดนึงตายสุดหมดตรงไหนอย่าคนตาอับดุลตังเฮียเลยเฮ้ยเช่า

Ê nhìn nào ê. Răng. Sang thằng Kiều. Đẻ. À. A Chain headshot. Cứ từ căng ấy. Ê đi mà phải làm

จบนี่ผมกลับแล้วจบนี่ผมกลับด้วยเช่นกันเฮ้ยหนอนแล้ว,วเต้ยไม่เอาเต้ยมาเช่นกงเช่นกันเลยโอ้โหมาเต็จหกโมงเย็นหนุ่นโอ้โหไม่เห็นเลยเออเล่นจนไม่ลั่นแล้ววันนี้ตอนเข้ามาไม่เห็นเต้เยแตวะเฮ้ยถามโกดูดิเอามาเล่นจายสี่มองเครื่องเลย ผมเล่นตั้งแต่เมื่อวานม,มาเล่นกับ <c oughs> เล่นกับน้องเขารับเขามาแล้วตั้งเล่นกับเขาหน่อยเล่นตั้งแต่นอนห้าปีที่แล้ว <c oughs> ยุคยุคแปดศูนย์่ะใช่ไหมตั้งแต่เซิร์ฟเปิดอ่ะเอาริ <c oughs> เอาง่ายๆเลยตั้งแต่เข้าเกมหน้าเว็บไปชิบหายเออเข้าเกมหน้าเว็บคนคิดเฉย คืทันเอาไว้ปหมอยขึ้นยังตอนนั้นอะเปงทันใอ้เหรอเออตัวหลักของดอกเลื้งเด็กอตอนเขาเกมน้าเสยะเออก็ผมมอหนึ่งอพีบีมาเลิกเล่นเดนเดนมาเล่นพีบีเน่ยปีปีหนึ่งปีสองเล่นตอนมายังไม่เจอ ขาดเงี้ยนะเบิดลองมาหลักไหมปลาไม่ทานเป็นสูตรเป็นสูตรไม่หันไม่หันโอ้น่าดิ่งุไฟ เข้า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 กันไปดิไปดิไปที่วางหรือเปล่าระเบียงบนพี่กุ๊ดตัวนตัวบนข้างเอหุ่ยเอาให้เอตัวเดียววางอีกหน้าหรือหลังหน้าหน้าหน้ารถหน้าไม่หลับ ไมผมโดนเห็นกระสุนมาทางข้างหน้าไรว่าร้อนมากเลยดงไทยร้อนโอเคแลวกันมาเดี๋ยวพาวาพ้าทำอีเหนต์งด้ทีนะเอเดนลังเอดดนล้งเอดัน

วิ่งลงแล้วลงแล้ววะวิ่งเร็วเนี่ยจอยแค่ตัวอักไอ้สัดโดเสีเลยโดดไปเจอคิดอไโอ้โหโบ๊ทเปิดแล้วเอ้โอ้ไม่ได้เปิดแล้วไง ปยิงตังเลยยิงตังเลยไม่มีไฟติดต่อเอเข้าแล้วนายเอที่วางแล้วที่วางแล้วป้งมันยิงแฮกมันยิงแฮกด้วยระวังสีไฟนะที่วางเคอตเตอร์มีสีไฟนะระวังเคอตเตอร์สีไฟระวัง bomb has been planted. <coughs> <coughs> oh, lang Một thằng lên <coughs> Bomb defused. <coughs> mua, mua là vàng gì phải ạ? Đừng lang e về Mission fail. Lang A, không

โอาคัตโอ้โห้เฟิร์นอย่างเท่ตามมาแล้วตามมาแล้วเอาสองเจ้าสองไปเลยไปเลยพี่ชั้นกับยจ้าลึกอยากตายยังตายเดือยมาแล้ทีโอ้โหปืนไม่ดีเลยอ่ะยาวยาวลึกยาวลึกยาวเอวยาวลึกข้าไม้ข้าไม้ตัวเฮ้ยสอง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 ยาวลึกเฮ้ยวางวางเลยวางเลย Chết chép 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 A chép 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 ở chép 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 không chép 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 น่าเอ๊ะกลางงงคือเ <c oughs> จ็บแล้วจุดน <c oughs> <า>้องโอยอะไรวะฟืนปืนไม่ดีเลยอ่ะยิงไม่ตายอ่ะใช่ป <c oughs> าะโอ้โห <c oughs> อักหรอนก็สวยโอเคไปปองตามพี่ไหมน,น้อง <c oughs> ได้ได้ <c oughs> เทียมเียมโอ้โหดีไม่ทันเื่ยมตัดไม่บอกเฮ้เอลสองตโอ้โหตัวเกียบมพี่เก็บพี่เก็บหลัเก็บกอนก็ได้สีตวเดี๋ก็ดันมาสีเกันใจเย็นใจเย็นไปนะครับครับครับ về lại vô chạy nhanh Disconnected mình mới channel đâu đăng ký đăng ký ơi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 

เอเข้าโช้เยอะอะไรโอ๊ยเริ่มเริ่เริ่เรินมตามตามตามวางนะวางนะ Bomb has been planted โกงอยู่โอ้ยที่วางที่วางเอ้ยน้าเอนายอ Double kill หนาแน้าเหลังเดียต้องยังไม่โผล่ใช่ nah. Triple kill.